แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุ พุทโธมังกะโลธัมโมมังกะโลสังโฆมังกะโล พุทธรัตนาตยังธัมมรัตนาตยังสังฆรัตนาตยัง แล้วละว่ากูกูสันโธโกนาคัมมาโนกัสสโปโคตโม ภาสีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังอามาเลื่อมหมอลำ ไว้ ป้าดีแม่เขาคือฟังปานได้ทีวีสีจอไม่แท้อะ โอ้ ละนอ นั่นนวลเอ๋ย ละเมนว่า เดชายสาธุเด้อข้าขอยอมือไหว มือไหวไปคุณผู้บุตรสอนสั่งไงมานั่งแวดล้อมโตค่ะผู้สิลำไหวถูกกำไปลำทรงเสียงดังไหวไปทั้งเด้อละแมนผู้บาอาจารย์ละผู้สอนคนเข้าประจำลำยามเบาลำก่อนย้อนไต ย้อนใส่สอนให้เฮานั้นได้ลำห้องส่งมาฤทธิเดชกาเพิ่นว่าคู่สอนฤทธิเดชกาเพิ่นว่าคู่สอนพอจุพรคนดังให้ซอยสู้นำคำบัดจำลำยาวก่อนลำก่อนย้อนไต ย้อนใส่สอนให้เฮานั้นได้ลำกล่องส่งมานกกระแตโลกงูน้ำกันเดี๋ยวคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพักมาสิงมาสิงมาร้องน้ำตองผู้ขายาให้มีภาราย้ำได้ให้มวน ฉันขอไหวอรหังสัมมาฉันขอไหวอรหังสัมมายกมือวันทาละครูบาอาจารย์ยกมือขึ้นไปทุกทิศ ยกมือขึ้นไปทุกทิศเนรมิตให้พรส่งมาให้ท่านมีความเมตตาให้ท่านละมีความเมตตาขอไหววันทาเสียงลำเสียงแอนกราบลงงามๆขอพรส่งตามทุกการเวลา ลูกศิษย์ทุกคนเรียนมา ลูกศิษย์ทุกคนเรียนมาขอไว้วันทาด้วยความจริงใจไว้หรือซาไว้หรือใส่น้ำพายโยทรงไอเสียงดังปงปง ปงปงไอ้คดโยงทั่วแดนทั่วแดนไอ้คดโยงทั่วแดน เอาล่ะสวัสดีจ้าคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายฉันว่ากราบถวายวันทะพ่อแม่ความถึงเท่าถึงแก่พระสงฆ์องค์เนนสาธุเด้ออย่าให้ผู้ข้าเป็นเวรกรรมนำบาปบางเทลำคำยาบผิดหมู่คนฟังใหญ่เป็นละยังบาปกรรมน้ำไหลสาธุเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่โยกไว้เหนือหัวบางที่ฉันลำตัวคำผิดหรือถูกยาสวากะลูกเอิดดามาหามันเป็นธรรมดาดอกหมอลำหมอลองบางที่เสียงบ่คล่องไพเราะหนอหูฟอนจังซีฟอนบ่เป็นตาดูขออภัยยาโทษกรุณาจงโปรดที่นกเห็นใจไกลปันได้อดฟังเบิ่งก่อนละสาวหมอลำอยากให้ดีสุขวันเดขึ้นวันที่บางละที่มันบ่ดีผิดผิดพลาดพลาดขออาลภัยนาบาทบัณฑิตอาจารย์ผู้บรรลุชำนาญศัพท์ในเรื่องรองบ่ต้องเอิ่นมาบอกตำตำสูงสูงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอลำผู้ชายเหมือนนี่ก็จะแม่นรอเนาะแม่เออสูงยาวอาดลาดสมาร์ทยังโสดบ่พี่ยังโสดบ่
ยังโสดอยู่เมียบ่มีดอก
อ่ะผู้อยู่บ้านเนี่ยแม่นผู้ใดกัน
อันนั้นแม่
อ๋อแม่แม่ของลูกบ่อ่ะยังโสดยังโสดโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หมอลำผู้ชายไก่จูงอาชันไม่บังหรือต้องการพาจังเราต้องพูดที่หลังก็จะเจอคนฟังคนฟังทุกคนทุกแองแล้วพาดีละผู้มีตำแหน่งข้าราชการลำบ่ทันชำนาญเรียนมาใหม่ๆขันเปรียบคือไก่กะกำลังเรียนขันเรียนได้สองสามวันดอกถึงสายถึงสันหัวใจดินดันดันขึ้นแล้วพอแห้งขาก็เลยสีแข็งจนยืนบ่อยู่กาลุณาเด้อหมู่พวกบ่าวหรือสาวกับทั้งลุงและเอากับทั้งอาและป่าลำบ่ดีอย่าป่าอย่าว่าเสียเสียสีสีคอไว้นักอีหลีซ่อมซ่อมเบิ่งก่อนซอยกันเด้ออายมื้อนี้เจ้าถนัดซ้ายข่อยถนัดขวาเออเป่งเข้ามาให้มันเอากันคักๆให้มันเข้ากันคักๆมานี่ถือว่าเป็นยกที่แรกแหกที่มันเออบ่ได้พ่อกันโดนได้เนาะนับแล้วจักปีก็พี่